เป้ทำอะไรอ่ะ
หาหัวฉีดน้ำพลาสติกอยู่อะดิพอจะมีแนะนำบ้างไหม
INTERSPRAY ไงศูนย์รวมหัวฉีดน้ำ
อืม
ลอง search ดู
เนี่ยนะ
ใช่
อืม อืมอืมอืม มันมีหัวฉีดพลาสติกพอดีเลยว่ะ
ใช่มีหลายแบบเลย
น่าสนใจน่าสนใจอยากแต่อยากรู้มากกว่านี้อ่ะ
เราลองไปดูที่ INTERSPRAY เลยไหมเขาน่าจะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่
เฮ้ยความคิด
ลองดู contact เขาสิ
เออ เฮ้ยไม่ไกลเลยเนี่ยใกล้ๆเลยเนี่ยไปเลยปะล่ะ
ไปดี
ไปไปไป สวัสดีครับช่างหมู
สวัสดีครับ
ช่างหมูครับช่างหมูรู้จักหรือว่าคุ้นกับหัวฉีดน้ำตัวนี้บ้างไหมครับ
แน่นอนครับผมรู้จักหัวฉีดน้ำพลาสติกรุ่นนี้เป็นอย่างดีเลยแหละ
แล้วหัวฉีดน้ำพลาสติกรุ่นนี้ครับมันสามารถทำอะไรยังไงได้บ้างอะ
หัวฉีดน้ำพลาสติกรุ่นนี้นะครับก็เอาไปใช้ในงานล้างนะครับงานลดฝุ่นงานลดความร้อนแล้วก็ยังสามารถใช้ในงานดับกลิ่นก็ได้
โอ้โหมันทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับสารพัดประโยชน์อย่างนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการติดตั้งและใช้งานกันนะครับ ไปครับครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งนะครับ อย่างแรกนะครับเราก็ดูขนาดเกลียวของหัวฉีดที่เราจะใช้งานนะครับแล้วก็ไปเลือกขนาดข้อต่อให้เหมาะสมกับเกลียวของหัวฉีดนะครับเราก็พันเกลียวนะครับเพื่อป้องกันการรั่วซึมนะครับและจากนั้นครับค่อยๆใช้หัวฉีดนะครับหมุนเข้าไปตามเกลียวนะครับ อย่าไปฝืนนะครับไม่งั้นเกลียวจะล้มแล้วก็หัวฉีดจะเสียไปเลย
อืม
หมุนให้แบบตึงมือนะครับแล้วก็สามารถใช้ประแจเลื่อนนะครับ เพิ่มความแน่นเข้าไปได้ ต่อไปอันนี้ก็เป็นขนาด4หุ่นนะครับหรือครึ่งนิ้วนะครับเช่นเดียวกันครับพันเกลียวเพื่อป้องกันการรั่วซึมนะครับหัวฉีดจะได้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับใช้ประแจเลื่อนนะครับหมุนเข้าไป เพิ่มความแน่นแล้วก็ป้องกันการรั่วซึมอีก ตัวนี้ครับเป็น6หุ่นหรือ3/4นะครับ เช่นเดียวกันครับพันเกลียว แล้วก็ใช้หัวฉีดครับค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับ พอเข้า แบบตึงมือแล้วก็สามารถใช้ประแจเลื่อน ขันได้อีกนะครับแล้วก็ปรับตั้งไปในตัว
โอ้โหมันติดตั้งง่ายมากเลยนะครับช่างหมูแล้วมันก็มีหลายขนาดมากด้วยแต่ผมเห็นหน้าตาแต่ละตัวนี้มันแตกต่างกันนี้มันแตกต่างยังไงอะครับ
อ๋ออย่างตัวนี้นะครับ จะสเปรย์เป็นแบบ full cone นะครับคือสเปรย์เป็นวงกลมแล้วก็น้ำจะกระจายเท่ากันทุกพื้นที่
อืม
ของการสเปรย์อย่างเช่นตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ flat spray หรือสเปรย์เป็นม่านเป็นแผ่น
อ๋อ
จะกระจายเท่าๆกัน
อาจจะเป็นแผ่นแบบเส้นเดียวตรงๆเล่ย
ใช ใช่เป็นแผ่น
ครับ
เหมาะกับงานล้างตัวสุดท้ายเป็นไง แตกต่างกัน
รูใหญ่มาก
รูใหญ่ครับใช่ตัวนี้เหมาะกับงานลดความร้อนหรือลดฝุ่นก็ได้นะครับตัวนี้
แล้วตัวนี้มันรูปแบบมันออกมาเป็นยังไงเหมือนตัวแรกไหม
ไม่เหมือนครับตัวนี้จะเป็นแบบ hollow cone คือสเปรย์เป็นวงกลมก็จริงแต่ว่าตรงกลางจะไม่มีน้ำมองง่ายๆก็คือแบบเหมือนเป็นแบบโดนัท
อื ม อ๋อ ผมนึกออก
ใช่ใช่ แบบนั้นแหละเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ไปครับ
ผมก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าหัวฉีดน้ำมีประโยชน์ขนาดนี้
แล้วถ้าผมสนใจหัวฉีดน้ำตัวนี้ครับสามารถติดต่อสอบถามได้ทางไหนบ้างครับ
อ๋อสามารถติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับส่วนนี้ผมช่างหมูและบริษัท INTERSPRAY ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ